สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับถ้าคุณกำลังนึกถึงรถบิ๊กไบค์มือ 2 ต้อง Thundersuperbike นนทบุรีเท่านั้นนะครับวันนี้เนี่ยพี่ตีพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า ROYALENFIELD นะครับ Continental GT535 รถคันนี้ครับเป็นรถปี 2016 เลขไมล์น้อยครับแต่น้อยเท่าไหร่เรามาชมกันแล้วที่สำคัญคันนี้ครับต้องบอกว่ามาพร้อมกับของแต่งจะแต่งอะไรบ้างมาชมเลยครับมาครับเลขไมล์คันนี้วิ่งมาเท่าไหร่มาเลยฮะ นี่ครับเพียง 8,364 กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันตัวไมล์นะครับนี่ครับกรอบเรือนไมล์ด้านนอกเป็นโครเมียมสวยครับไม่มีบุบกระแทกแน่นอนกุญแจให้มาครบ2ดอกนะครับดอกสำรองไม่เคยถูกใช้งานนะฮะเห็นไหมครับหัวโช้คสวย ไม่มีรอยขันรอยสวิตแผงคอบนแต่งนะครับตุ๊กตาแฮนด์แต่งดูนะครับนี่ของแต่งนะครับแฮนด์นี้เป็นแฮนด์แต่งเช่นเดียวกันไม่ใช่แฮนด์เดิมนะฮะประกับไฟฟ้าเดิมสวยครับตัวหนังสือไม่มีเรือนราง กระจกไฟแฮนด์แต่งนะครับทรงกลมแบบนี้นะฮะแล้วก็มือคลัตช์นะครับรวมถึงมือเบรกเป็นของเดิมพ่นสีดำสวยเช่นเดียวกันประกับคันเร่งตัวหนังสือไม่มีเรือนรางครับคันนี้เป็นถังเดิมนะครับแต่ว่าทำสีใหม่ในสไตล์ที่แบบว่าเจ้าของเดิมเขาชอบแบบนี้ต้องบอกว่าสไตล์ใครสไตล์มันฮะต้องแบบนี้ครับมาครับ เบาะนั่งครับเป็นเบาะนั่งแต่งนะครับนี่นะครับเป็นหนังสีดำนะครับเป็นลาย diamond cut แบบนี้ครับก็จะมีเนี่ยตำหนินิดหน่อยนะครับนี่ พอดีที่เจ้าของเก่าเนี่ยที่บ้านเลี้ยงแมวนะครับก็จะมีการรับขนรับเล็บแมวบ้างเป็นตามปกติครับก็จะมีรูบ้างเล็กน้อยแต่ว่าถือว่าสภาพสวยนะฮะมาด้านหน้าก่อน ด้านหน้านะครับถ้วยไม้นะครับทั้งซ้ายและขวาไม่มีแตกร้าวนะครับโคมไฟหน้าเดิมสวยครับดูฮะนี่ นะครับแทบไม่มีรอยหินเลยครับ กระบอกโช้คด้านหน้าครับแกนโช้คสวยครับไม่มีตามดรั่วซึมแน่นอนบังโคลนหน้าเดิม นะครับยางหน้าหลังเบิกใหม่ครับนี่ดูฮะดูใกล้ๆนะครับเต็มแบบนี้เลยนะฮะ ล้อหน้าครับเป็นล้ออลูมิเนียมนะครับเป็นล้อเดิมติดรถมาครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับดุมล้อเดิมสวยครับกระบอกโช้คด้านหน้าครับไม่มีรอยหินนะฮะ คันนี้ครับมาดูหน้าเครื่องนะครับแห้งๆใสๆครับด้านล่างครับมาพร้อมกับสกิดเพจกันกระแทกด้านล่างเป็นของแต่ง ตัวเครื่องนะครับไล่มาเลยนะแข้งเครื่องฝั่งขวาครับ โอ้โหไม่มีรอยฝาวาล์วเดิมสวยครับ ไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมและคราบกาวนะครับ นี่ฮะพักเท้าเดิมครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขาเหยียบเบรกหลังเดิมครับไม่คดไม่งอที่คันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งนี่เป็นท่อแต่งนะครับมาฟังเสียงท่อนี้กันอันนี้เป็นท่อบ้านเรานะครับ Made in Thailand ทรงนี่เหมือนกับท่อซาร์ดเลยนะโอ้โหเสียง นะครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับผมไม่มีสะดุดเลย แต่เสียงแหลมมากคันนี้นะฮะสวิงอาร์มฝั่งขวาไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างนะครับโซ่เตอร์เดิมๆติดรถมาจากศูนย์โช้คหลังเดิมเช่นเดียวกันนะครับ ขอบล้อด้านหลังครับเป็นของเดิมติดรถมาจากโรงงานไม่มีถลอกไม่มีดุ้งยางหลังนะฮะมาดูครับเต็มๆแบบนี้เลยครับเบิกใหม่ทั้งหน้าและหลัง ไฟท้ายเดิมบังโคลนหลังเดิมครับไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุแน่นอน ฝั่งซ้ายนะฮะมาดูกันครับ จานเบรกด้านหลังก็เป็นแค่รอยนะฮะ สวิงอาร์มฝั่งซ้ายมาดูครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างนะครับพักเท้าฝั่งซ้ายสวยครับ นี่ครับคันเกียร์ไม่มีคดไม่มีงอครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายเดิมนะครับไม่มีปัดเงาและเก็บงานแน่นอนฝาวาล์วเดิมไม่มีรั่วซึมนะครับกาวคีบเครื่องเต็มตัวเครื่องนะครับแห้งใสนะครับนี่ฮะขาวๆใสๆแบบนี้นี่ต้องแบบนี้นะฮะสวยงามมากๆนะครับกระบอกโช้คด้านล่างไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับผมดูเลยฮะโอ้โห มาพร้อมกับของแต่งนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลขไมล์น้อยครับสภาพเหมือนใหม่ป้ายแดงราคาเราเปิดเพียง 109,000 บาทเท่านั้นเครดิตดีฟรีดาวน์ครับไม่พอฟรีค่าจัดไฟแนนซ์เอาไปเลยครับถ้าคุณกำลังหารถบิ๊กไบค์คุณภาพดีกันตีเลขไมล์แท้ต้องมาที่นี่แล้วนะครับ Thundersuperbike นนทบุรีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ